เช่นพี่มีเว็บไซต์แต่ละคนมีเว็บไซต์หมดเลย Google จะไปดูดมาเก็บไว้เลยจากเว็บทั่วโลกเลยเป็นหมื่นหมื่นล้านล้านเว็บไซต์
ตลาด .com เนี่ยอ่ะ อืม อืม
พอมีคนเอามาเก็บไว้ในถังข้อมูล แล้วก็มาทำสารบัญเอาไว้
อืม
ปรากฏผมบอกว่าผมกำลังซื้อจะค้นหาแจกัน
อืม
กดเข้าไปปุ๊บเข้าไปค้นหา Google Google ไม่ได้วิ่งออกไปหาทันทีนะครับ Google เข้ามาค้นหาในถังตัวเองว่าเฮ้ยในถังตอนนี้ฉันไปดูดเว็บมาจากทั่วโลกเนี่ยมีเว็บไหนบ้างมีคำว่าเจกันดอกไม้
อ๋อ
ฉะนั้นหลักการของการทำให้เว็บติดอยู่ใน
อ่า
Google คือต้องมีคำคำนั้นอยู่ในเว็บไซต์เรา
คือต้องเป็นคำที่ฮิตด้วย
ต้องเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับสินค้าครับ ฉะนั้นบอกผมขายเจกันในเว็บผมต้องมีคำว่าเจกัน
อืม อืม ถ้าผมคำเจกันแต่ผมคำว่ามีคำว่าดอกไม้ไม่ได้นะไม่
ไม่ได้คน search ก็ไม่เจอ
เจอดอกไม้ไม่เจอใจกันอ๋อเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมีทักษะเหมือนกัน
ใช่ครับไม่เจอใช่ครับฉะนั้น ต้องมีทักษะแล้วมีอีกอันหนึ่งครับ คือคำถามคือแล้ว Google จะเอาเลือกเว็บไหนขึ้นมาอันดับ 1 อันดับ
นั่นน่ะสิผมอยากถามเนี่ยเออ
2 นะครับ ทีนี้วิธีการง่ายๆแบบ basic ก็คือถามว่าถ้าเกิดเว็บหนึ่งหน้าหนึ่งมี 2 เว็บไซต์เว็บหนึ่งมีคำว่าเจกันทั้งหมด
อืม
5 คำกับเว็บหนึ่งในเว็บไซต์มีคำว่าเจกันอยู่คำเดียว
อืม
คิดว่าเว็บไหนมีความเกี่ยวข้องกับเจกันมากกว่าครับ
เว็บไซต์ที่มีห้า
มี 5 คำฉะนั้น Google ก็จะบอกโอเค ฉะนั้นเว็บไหนมีคำซ้ำของคำนั้น หรือเรียกว่าภาษาอังกฤษว่า keyword density ความหนาแน่นของ
อืม
keyword คำคำนั้น
อืม
ถ้าเกิดมีเยอะไอ้เว็บนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องนั้นมากกว่า
อืม
ฉะนั้นเว็บไซต์ที่มีคำว่าเจกัน 5 คำก็จะถูกขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆ เช่นกันครับ
อ๋ออันนั้นแต่นั้นเป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
จ่ายตังค์ได้ไหมจ่ายตังค์ขอเป็นที่หนึ่งได้ไหม
มีครับ ก็คือ Google มันจะมีอยู่ 2 ฝั่ง คือฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ฝั่งด้านขวาฝั่งด้านขวาเขาจะเขียนว่า
อืม
sponsor link หรือว่าโฆษณา
อืม
อันนี้เราจ่ายเงินเอา
อืม อืม
วิธีการคือเราซื้อ keyword เช่นบอกโอ้โหปรับแต่งเว็บจะซื้อคำว่าเจกัน
อืม อืม
ไม่ติดสักที เอางี้
อืม
Google เอาเงินจ่าย Google เลย Google ผมจ่าย Google แต่หลักการ
อืม
Google คือลงโฆษณา ถ้าเกิดแสดงไม่ต้องเสียตังค์ครับ
อืม
แต่เมื่อใดก็ตามที่มีคนคลิกโฆษณาเราเสียตังค์
อื
ฉะนั้นพอมีคน search คำว่าเจกัน
ม อืม
ผมซื้อคำว่าเจกันเอาไว้โฆษณาผมก็จะขึ้นมาอยู่ด้านข้างๆนะครับ
อืม อืม
แล้วเมื่อใดก็ตามที่คนเห็น แต่เขาไม่คลิกผมไม่ต้องจ่ายตังค์ แต่เมื่อใดที่เขาคลิก
อืม
ผมค่อยเสียเงิน
แต่มีคนเคยบอกผมไม่รู้จริงบอกเขาบอกว่าโฆษณาเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ค่อยมีคนคลิกอ่ะ
มีครับ
มีเหรอ
มีครับ และคลิกแล้วก็คือข้อดีของมันคือมันวัดผลได้ด้วยว่าคนคลิกแล้วคลิกกี่คน
อ๋อ
ซื้อกี่คน
เสียเราเสียไปตังค์ไปเท่าไหร่ซื้อกี่คน
ใช่ครับ
ได้คุ้มไหม
ใช่ครับ มันต้องมานั่งปรับแต่งโฆษณาตรงนี้เพื่อให้เกิดเขาเรียกยอดขายให้เต็มที่ที่สุด
ต้องดึงดูดมันก็ต้องมี
ใช่ครับ
specialize เหมือนกันต้องมีที่ปรึกษา
ก็ต้องมีครับ ใช่ครับ
เพื่อให้มันดูดี
ใช่ครับ เพื่อให้โฆษณาคนเห็นปุ๊บคนอยากคลิก คลิกปุ๊บเข้ามาในเว็บก็คือ พอคนเข้าไปในเว็บเราแล้ว
อืม
โอกาสการขายเรามาแล้วครับ ฉะนั้นขึ้นอยู่กับเว็บเราว่าออกแบบดีไหมข้อมูลครบถ้วนไหม
อืม อืม
สามารถปิดการขายได้หรือเปล่า
อ๋อแต่คนไทยก็ความคิดสร้างสรรค์ออกแบบอะไรเท่ๆที่เยอะๆเหมือนกันนะ
ครับ ใช่ครับ เยอะครับเยอะครับ
ก็น่าจะไปได้
ใช่ครับ
ไหนๆคุณพูดมาแล้วผมก็ต้องถามให้หมดอ่ะเพื่อ
ครับ
ท่านผู้ประกอบการจะได้รู้อย่างอเมซอนมันคืออะไร
Amazon เป็นเว็บเป็นห้าง
เหมือนกันไหม
คือต้องบอกว่า eBay เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า third party คือเอาสินค้าชาวบ้านมาขาย
อืม
ฉะนั้นการซื้อขายคือ คนทั่วไปชาวบ้านซื้อตรงไปยังผู้ขายเลย
อืม
แต่ของ Amazon จะเป็นลักษณะไม่ใช่ ร้านค้าฉันเป็นห้าง Amazon
อืม
ฉะนั้นก็จะมีฝ่ายจัดซื้อไปซื้อสินค้ามาเก็บไว้ในห้าง Amazon
อ๋อเขาตุนไว้เอง
ใช่ พอซื้อปุ๊บก็คือซื้อตรงมาที่
อืม
Amazon
อืม
Amazon เป็นคนกำหนดกลไกราคาเองครับ
อืม
แต่ถามว่าถ้าเกิดเป็น eBay เจ้าของร้านเป็นคนกำหนดกลไกราคาเอง
อ๋อถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดผมจะขายอเมซอนผมต้องมีสินค้าที่อเมซอนอยากได้
ใช่ครับ ต้องไปคุยเหมือนฝ่ายจัดซื้อเขาอยากซื้อไหมมีเทรนด์เป็นยังไง
อืม อ่า อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่คนไทยไม่ค่อยได้ขายใน Amazon เท่าไหร่
อืมผมเห็นส่วนใหญ่เป็นหนังสือเป็นอะไรพวกนี้
นะครับ เป็นหนังสือเป็นอะไรต่างๆใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องนั่นเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ฉะนั้นส่วนใหญ่คนไทยหรือเป็น
แต่ถ้าได้ก็ได้เลยนะ
ถ้าได้ก็ถือว่าได้เลยเช่นกันครับ
สมมติ <laughs> เขาซื้อปั๊บนี่ก็ไปยอดใหญ่เลย
ใช่ครับ แต่ตอนนี้อเมซอนยังไม่มีฐานอยู่ในเมืองไทย
อืม
ฉะนั้นการขายผ่านอเมซอนเป็นเรื่องที่ทำยากมาก
อ่ะอันนี้มันเราเสียเปรียบอยู่
ใช่ครับ ฉะนั้นตอนนี้คนไทยที่ทำก็คือเน้นผ่าน
เราเสียเปรียบอยู่
eBay เน้นมาเปิดร้านค้าอย่างผมที่ผมทำอยู่
อ่า อย่างอะฮะ
นะครับ หรือจะเป็นลักษณะเป็น C2C คือเปิดร้านค้า
เป็นไง C2C
เช่นผมมีมือถือมือถือมือสองทำไงดี ลงประกาศขายแล้วกัน มีรถอยู่ทำไงดีอ่ะลงประกาศขายลงฟรีเลย
อืม
อย่างเว็บที่ผมทำก็มีอย่างเช่นชื่อว่า
มัน
thaisecondhand.com
อ่าฮะ
ก็เป็นให้คนเอาอะไรมาลงประกาศขายฟรีได้เลย มีพระเครื่อง
อ่า
มีกระเป๋ามีอะไรมือสองเอามาลงประกาศหรือมือหนึ่งก็ได้ครับ
เพราะฉะนั้นการค้าขายมันก็เกิดขึ้นในหลายรูปแบบ
ง่ายมาก
ในหลายเว็บไซต์
ใช่ครับ หลากรูปแบบ
ก่อนจะไปตรงนั้นนิดเดียว
ครับ
ก่อนจะมากลับมาตลาด .com
ครับ
Facebook Twitter Social Media
ครับ
ขายได้ป่ะ
ได้ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้มันกลายเป็นเทรนด์ใหม่เลยนะครับก็คือการที่เราจะโปรโมทสินค้าเดี๋ยวนี้หลาย
อืม
ๆ อย่างเนี่ยบางทีเราโปรโมทไปปุ๊บว่าสินค้าเราดีอย่างนั้นดีอย่างนู้นดีอย่างนี้
อืม อืม
คนไม่ค่อยเชื่อละ
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่มักไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่เจ้าของสินค้าพูดถึงแบรนด์ตัวเอง
อ่า
เพราะโกหกแน่เลยอ่ะเฮ้ยโกหกฉันไม่เชื่อแกหรอก
แน่นอน เออ เออคนมันเยอะนี่คือแล้วใครเอารูปอะไรขึ้นก็ได้ไม่รู้
ใช่ ใช่ แต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่มักจะเชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูดถึงสินค้า
อันนี้สำคัญ
เช่น เดี๋ยวนี้คนหลาย ๆ คนจะซื้อโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาไม่เขาไปดูในเว็บ แต่เขาไม่ซื้อหรอกครับ
อืม
เขาจะไปอ่านตามพวกเว็บต่าง ๆ เช่น ไปสยามโฟน จะไปซื้อรถก็อาจจะไปเว็บพันทิปไปอ่านดูว่ามีใครพูดถึงเว็บรถคันนี้เป็นยังไงบ้าง
ยี่ห้อนี้อ่า
มือถือรุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง
อืมอืม
ไปเชื่อชาวบ้านเขาแต่ไม่เชื่อแบรนด์ที่สิ่งที่เจ้าของสินค้าพูด
เออวันก่อนผมจะซื้อกล้องผมจะเข้าไปนั่งอ่านเลยว่าเอออะไรอันไหนดีอันไหนเออเออ
ดีไม่ดีใช่ไหมฮะ พอเขาบอกว่าดีปุ๊บเราเชื่อเลยว่าดี
อืม
ฉะนั้นโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นคล้ายๆกันครับฉะนั้นนักการตลาดก็เลยพยายามกระตุ้นให้คนเนี่ยพยายามพูดถึงแบรนด์หรือสินค้าเขาในทางที่ดี
อืม อืม
เช่น ผมบอกว่าเฮ้ยผมใช้โทรศัพท์ HTC ผมชอบมากเลย ผมพูดทุกวันทุกวัน ปรากฏก็มีคน
อืม
follow หรือมีคนติดตามผมอยู่ใน Twitter หรือใน
อืม
Facebook
อืม
เขาก็ฟังเฮ้ยไอโทรศัพท์รุ่นนี้ดีเว้ยเฮ้ย
อืมอืม
เขาก็เริ่มอยากได้ เขาก็เริ่มจะซื้อ
อืม ยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นเซเลบอยู่แล้วคนรู้จักคุณ
ใช่
คุณพูดออกไปสักคำหนึ่งเนี่ยโอ้
ใช่ มีผลเลยครับ
อ่า
ฉะนั้นนั่นคือจุดหนึ่งที่นักการตลาดเริ่มเปลี่ยน ฉะนั้นคนที่มีอิทธิพลเมื่อก่อนจะเป็นดารา เป็นนัก
อืมอืม
ต่างๆ ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนกลายเป็นคนธรรมดา ที่เขามีคนตามเยอะ
อาจจะเป็นคุณ Pawoot ซึ่งคนบอกว่าโอ้ยอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตต้องรู้อะไรดีๆ
ๆใช่
อ๋อ
มีจริงๆปัจจุบันเนี่ย
เออ
หลายๆโทรศัพท์หลายรุ่นก็มีคนเอาให้ผมใช้นะครับเอาไปใช้เลยแล้วช่วยพูดในทางที่ดีหน่อย
อ่า อ่ะ อืม อืม
แค่นั้นเองครับเกิดยอดขายได้ด้วยเช่นกัน
แล้วคุณต้องพูดในทางที่ดีป่ะแล้วแต่ว่าของดี <laughs> กลัวเสียชื่อเหมือนกันใช่ไหม
ก็ ใช่ใช่ครับถูกต้องครับว่าแล้วแต่ดีหรือเปล่า ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะชื่อเสียงเขาบอกว่าชื่อเสียงสำคัญในโลกนี้
สำคัญครับถูกต้องครับ
ต้องรักษา
ใช่ครับ
เพราะถ้าท่านผู้ประกอบการอยากจะเข้ามาสมมติไอ้ของหลากหลายอย่างเงี้ยรวมทั้งของคุณด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
ผมจะรู้ได้ไงว่า ผมจะทำสินค้าสักชิ้นแล้วผมจะรู้ได้ไงทางเลือกไหนทางออกหรือทางไหนมันจะดีที่สุด
ต้องดู target หรือกลุ่มเป้าหมายเรานะครับฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าผมมีสินค้าสักชิ้นหนึ่งเป็นแจกัน
อืม อืม
และแจกันที่ผม target เป็นกลุ่มที่เป็นวัยรุ่น
อืม
ตอนนี้คนส่วนใหญ่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับอายุประมาณตั้งแต่
อืม
18 ปีจนถึงสัก 30-40 ปีแล้ว
อืม
ถ้าเกิด target เราเป็นคนกลุ่มนี้อยู่
อืม
อินเทอร์เน็ตและอีคอมเมิร์ซนะครับเป็นช่องทางที่คุณควรจะใช้เพราะสามารถเข้าถึงกลุ่มคนเหล่านั้นได้ทันที
อืม อืม อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือกลุ่มหลักเลย
ใช่ครับแล้วก็มาดูก่อนว่าจะใช้ Facebook อย่างเช่น Facebook ผู้หญิงใช้เยอะ
อืม
Twitter ผู้ชายใช้เยอะ
อืม
email marketing ส่งอีเมลหาลูกค้า
อ๋อเหรอเนี่ยผมไม่เคยรู้หรอกเหรอ
จะมีสัดส่วนอยู่ครับใช่ครับเพราะผู้หญิงเขาบอกว่า
อ่าอ่าอ่า
Twitter เป็นอะไรที่มันเร็วๆกระชับกระชับข้อความสั้นๆ
อ่าอ่า อืม
แต่ Facebook จะมีรูปภาพมีเอิ้นคุยนู่นคุยนี่อะไรต่างๆมากมายก็เลยดูเรื่องมากอะไรเงี้ยก็เป็นผู้หญิง
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่ผมควรจะรู้ก็คือ สินค้าผมเนี่ยขายใคร
ใช่ครับ
อันเนี้ยถ้าคือผลิตสินค้าก็ควรจะรู้นะ
ใช่ครับแต่ไม่แน่ครับบางคนแบบไปถามหลายๆคนหลายๆคนก็จะบอกว่าขายได้ทุกคน
อืม อืม
นั่นคือคุณไม่รู้จัก target ตัวเอง
เอาอย่างสินแต่ว่าบางทีสินค้าโอท็อปอะชาวบ้านทำก็ เชี่ยวชาญด้านเนี้ย
ครับ
ก็ทำ
ครับ
จะเป็นขนมจะเป็นอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ก็ต้องกลับมานั่งคิดเหมือนกัน
ต้องกลับมานั่งคิดคือบางทีสินค้าบางอย่างมันสามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มนะครับแต่จะมีกลุ่มหนึ่งที่สามารถเขาเรียกว่าสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าคือเป็นกลุ่มใหญ่ของลูกค้าเราสุดนะครับเป็นกลุ่มที่สร้างรายได้ให้กับเรามากสุดไอ้นี่คือ
อืม อืม
target หลักครับ
อืม
มันอาจจะมี target รอง target รองลงมาเรื่อยๆใช่ครับ
คิดให้ครบ เสร็จแล้วก็ต้องไปศึกษาอีก
แล้วมันเลือกว่าเราจะใช้การตลาดออนไลน์แบบไหนในการทำเพิ่มศักยภาพสินค้าเราให้เข้าสู่
แบบไหน
target เราได้
แต่อันแรกที่คุณ Pawoot คิดว่าต้องมีแน่ๆคือถ้าเกิดคุณจะลงทุนเนี่ยคุณต้องมีเว็บตัวเองยังไงก็ต้องมี
ครับ ต้องมีเว็บครับเพราะไม่มีเว็บไม่มีช่องทางให้ลูกค้าต่างจากต่างจังหวัดหรือจากเป็นต่างประเทศเข้ามาหาเราได้เลย
โอเคถ้างั้นอันแรกต้องมีเว็บ
ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะกลับมาคุยคุณ Pawoot ต่อครับว่ามีเว็บแล้วเนี่ยถ้าไปฝากขายคุณ Pawoot หรือจะทำอะไรต่อให้มันน่าสนใจนี่จะทำอย่างไรครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของคนไทยเข้มแข็งนะครับผมยังอยู่กับคุณ Pawoot พงศ์วิทยาพานุกรรมการผู้จัดการบริษัทตลาด .com
ครับ
ตอนที่คิดตลาด .com เนี่ยมองไปหมดหรือเปล่าว่าไอ้ที่เราพูดกันบางอันมันยังไม่เกิดนี่ตอนตลาด .com เกิดเนี่ย
ครับใช่ครับ
Twitter ยังไม่เกิดใช่ไหมกี่ปีแล้วครับตลาด
ไม่เกิดครับ
.com
13 ปีแล้วครับ
13 ปี
13 ปีแล้วครับ
แล้วมีอีกเว็บนึงอะไรนะ second
thaisecondhand.com อย่าพูดผิดนะถ้าเกิดพูดไทยเซ็กนี่ไม่จบนี่อันตรายนะครับ
thaisecondhand.com ก็อาจจะขายได้เหมือนกันนะ
ใช้ได้คนละ target
แต่เดี๋ยวกระทรวงพาณิชย์